สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ หรือว่า moving average นะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับถามเข้ามาว่าเฮ้ย ผมเนี่ยใช้ indicator ยังไงนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้มันจะเป็น EP 1 แล้วกันเนาะเป็น EP 1 ที่จะมา แบ่งปันวิธีการใช้งาน indicator นะครับ ซึ่ง อาจจะเป็น indicator ที่เราคุ้นชินเขาอยู่แล้วนะ แต่ว่า เราอาจจะ มีเก็บรายละเอียด ที่ วิธีการใช้งานเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ ที่แตกต่างกัน แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีการ ใช้งาน indicator ของผมแล้วกันเนาะซึ่ง indicator เนี่ยวิธีการใช้งานเขาง่ายๆนะครับ หลักๆ แล้วก็มี 2 อย่าง นะครับ อย่างที่ 1 คือ เขาจะใช้ บอกแนวโน้มนะครับ อย่างที่ 2 คือบอกจุด เข้าจุดออกนะโอเค ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะ ก็ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้า คุณได้วิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ นั่นหมายความว่าคุณก็เหมือนกับได้ดาบได้อะไรที่มันถูกต้องนั่นเองนะโอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ moving average นะ moving average ก็คือทำไมต้องใช้ moving average เพราะว่า ถ้าเราดูแท่งราคาเนี่ย ค่ามันจะ fluctuate ถูกปะค่ามันจะมีขึ้นมีลงอยู่ดีก็โดดขึ้นอยู่ดีก็โดดลงเหมือนตัวเนี้ยอยู่ดีก็โดดขึ้นโดดลงนะครับ แต่ว่า moving average เนี่ยจะทำให้ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะทำให้เราดูเนี่ยค่ามัน smooth ขึ้นเห็นไหมมันไม่โดดขึ้นโดดลงแบบนี้นะครับทำให้ มันดูง่ายกว่า มันดู smooth กว่านะครับ ซึ่ง moving average เนี่ยใช้บอกอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือ ใช้บอกแนวโน้มถูกปะ สองใช้บอกแนว กับตัวของแนวโน้ม นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าการบอกแนวโน้มเนี่ยคือยังไงนี่ไง นะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเขาเป็นแนวโน้มขาลงนะถ้าเขาเป็นแนวโน้มขาลงเนี่ยราคาจะน้อยกว่า moving average เห็นปะมันจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับปื๊ด เนี่ยคือแนวโน้มขาลง แต่ว่าที่ ราคาเขาอยู่เหนือเส้น moving average หรือเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย นั่นหมายความว่าเราจะบอกได้เลยว่าเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้น เห็นไหม แค่นี้เอง แนวโน้มนะครับ ถ้าคุณไม่สามารถบอกว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นแนวโน้มอะไรใส่ moving average เข้าไปนะครับใส่ moving average เข้าไป ถ้าราคามากกว่าก็ขึ้นไง make sense ไหม ถ้ามันมากกว่าไง มากกว่าก็ขึ้น อยู่ต่ำกว่าก็ลงแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวถัดไปนะครับ จุดกลับตัวนะจุดกลับตัวของขาขึ้นขาลงนะครับนี่ ถ้ามันอยู่เหนืออยู่ดีปื๊ดแล้วหลุดลงมาเนี่ยแสดงว่ามันเป็นจุดกลับตัว เป็นขาลงละ ใช่ไหม จุดกลับตัวของขาลงปื๊ดต่ำลงมาใช่ไหมเสร็จปุ๊บว่าที่มัน ขึ้นไปเหนือ EMA 75นะขึ้นไปเหนือ EMA มันก็จะขึ้นไปอ้าวนี่กลับตัวแล้วไง ถูกปะเป็นจุดกลับตัวนะครับง่ายๆไม่ต้องจำ price pattern ถูกปะ ถ้าแบบโอ้ไปจำ price pattern นี่บานเลยนะ เป็นรีมอ่ะเนี่ยหนังสือเนี่ยเป็นรีมเลยนะ300หน้า สรุปวิธีการ ใช้งาน price pattern ง่ายๆ300หน้า แค่ง่ายๆ300หน้ามันดูย้อนแย้ง นะครับแต่เนี่ยเห็นไหมว่าที่มันยืนเหนือนะครับเส้น moving average ก็กลับตัวนั่นเองถ้ามันหลุดอีกแบบนี้เห็นไหมขึ้นมาเรื่อยๆแล้วหลุดเนี่ยก็แสดงว่ากลับตัวเป็นขาลงละ นะครับง่ายไหมง่ายไหม ก็ไม่ยากถูกป่ะแต่ประเด็นคือเรารู้หรือเปล่านะครับไม่รู้ก็ เป็นความรู้ใหม่นะครับแต่ว่าถ้าคุณรู้อยู่แล้วก็ เป็นการ remind แล้วกันเป็นการทบทวนความรู้ของเรานะครับก็ง่ายๆเนาะก็คือว่าถ้าหลุดนะครับ เส้น moving average มาอยู่ข้างล่างก็เป็นจุดกลับตัวนะครับจุดที่มันหลุดนี่แหละคือจุดกลับตัวแล้วก็ แท่งที่มันขึ้นมายืนเหนือก็เป็นแท่งกลับตัวเป็นจากขาลงเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวถัดไปครับ moving average นอกจากบอก แนวโน้มได้บอกจุดกลับตัวได้บอกแนวรับแนวต้านก็ได้ ถูกปะ เคยใช้ไหม อันนี้อาจจะเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพิ่มเติมเข้ามา บอกแนวรับแนวต้านได้ยังไงนะครับก็คือ moving average เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาสามารถเป็นได้ทั้งแนวรับแนวต้าน นะ บอกได้ทั้งแนวรับแนวต้านเลยนะครับคือดูยังไงมาดูกัน นะครับ อันนี้บอกแนวต้านเห็นไหม moving average มันก็จะเลื่อนเลื่อนลงมาตามราคาถูกปะมันก็เอาแบบราคามาบวกกันแล้วก็ที่พอต อันนี้ก็คือเป็นแนวต้านเห็นปะ ว่าที่ราคามันอยู่ข้างล่าง moving average เส้น moving average นี่แหละก็เป็นแนวต้าน ไม่ผ่าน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 อ่ะผ่านแล้ว ไม่ผ่านเว้ยไม่ผ่าน นี่เห็นไหมพอเขาขึ้นมาผ่านตรงนี้ ผ่านตรงนี้อันนี้ก็เป็นแนวรับไงเห็นไหม ก็เป็นแนวรับตัวนี้เส้นนี้ก็เป็นแนวรับเฮ้ยพอหลุดอันนี้ไงเป็นแนวต้านเป็นแนวต้านแล้วเฮ้ยชนชนชนไม่ผ่านผ่านเสร็จปุ๊บอันนี้แนวรับปื๊ดเห็นปะ test ลงมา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  test เห็นไหมครับ เห็นไหม แค่นี้เองไม่มีอะไรซับซ้อน easy มาก นี่เห็นไหม ว่าเขาหลุดใช่ไหมเส้นสีขาวเป็น moving มา test ไม่ผ่าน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 ร่วง มา test เฮ้ยไม่ผ่านไม่ผ่านผ่านแล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็น แนวต้านได้นะเป็นแนวต้านที่แบบแข็งๆด้วยนะครับ moving average เป็นแนวต้านที่แข็งๆด้วยนะครับ แนวรับเห็นไหมแนวรับ ว่าที่มันขึ้นมาเห็นไหม ขึ้นมาทดสอบเอ้ยไม่ผ่าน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 วันที่หลุด เห็นไหมหลุดนี่ก็หลุดยาวเลยเห็นปะ เป็นได้ทั้งแนวรับแนวต้าน โอเคไหม นะครับ เป็นได้ทั้งแนวรับแนวต้าน นะ ถัดไป moving average บอกแนวโน้ม เป็นขาขึ้นขาลงไซด์เวย์ได้เหมือนกัน นะขาขึ้นขาลงไซด์เวย์ได้เหมือนกัน นะครับขาขึ้นคือยังไงอยู่เหนือ ขาลงคือยังไงอยู่ข้างล่าง ไซด์เวย์คือยังไงคลอเคลียร์เลียอยู่ตรงเส้น EMA 75 นะครับ โอเคนี่ไง จุดซื้อเห็นไหมเปิดวันที่มาตรงนี้ตัดขึ้น buy บอกจุดเข้าจุดออกได้หน่อยนะ อันนี้คือสรุปนะสรุปคือบอกแนวโน้มเนี่ยคือถ้าอยู่ใต้ นะครับอยู่ใต้ก็เป็นแนวโน้มขาลงอยู่เหนือเป็นแนวโน้มขาขึ้น คลอเคลียร์นะก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับนอกจากนั้นบอกจุดเข้าซื้อได้ด้วย ถูกปะ บอกจุดเข้าซื้อได้ด้วยว่าที่มันยืนเหนือ เส้น moving average ซื้อ ถูกปะเข้าซื้อเลยคุณไม่รู้จุดเข้าซื้อไม่เป็นไร แต่ว่าที่คุณดูคลิปนี้จบคุณจะสามารถได้วิธีการเข้าซื้อ1วิธี ที่ มีศักยภาพมีประสิทธิภาพ นะครับ ว่าที่ยืนเหนือปึ้งซื้อ ถูกไหม นะครับ ถัดไป ว่าที่มันหลุดก็ขายเห็นปะกำไรปะ นี่ไงซื้อตัวนี้ขายตัวนี้ กำไรไหมเนี่ย ถูกปะ แค่นี้เองนะครับ จุดซื้อจุดขายเห็นปะ มันหลุดมาก็รอ วันที่ยืนเหนืออ้าวซัดเห็นปะ เนี่ยเราก็จะรู้ว่าตัวเนี้ยวันที่หลุดนะเราไม่ควรมีหุ้นแล้วนะ แต่ว่าที่มันยืนเหนือเนี่ยเฮ้ยมันต้องมีหุ้นว่ะ ถูกปะ แค่นี้เอง นะครับไม่มีอะไรซับซ้อน ง่ายๆ easy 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 ไหมอ่ะ easy ปะ ก็ <laughs> ไม่ได้ยากกว่านี้ถูกปะนะครับแต่มันจะยากเพราะว่าอะไรเราไม่รู้นั่นเองนะครับเราไม่รู้แต่ว่าถ้าเรา มีความรู้แล้วมันก็ไม่ยากนะครับการใช้ moving average นะ moving average มีกี่ประเภท ก็มีจริงๆก็มีหลายประเภทนะแต่แบบที่เขานิยมกันก็คือมี simple moving average weight moving average แล้วก็ exponential moving average นะครับโดยส่วนตัวผมจะให้ความสำคัญกับแบบที่3มากกว่านะครับsimple นี่คือ มันช้านะนะครับ โอเค เอานี้ยกตัวอย่าง simple moving average นะเราก็เอาค่ามานะครับ สมมติว่า moving average 10 แล้วกันก็คือเราก็เอาค่ามา10ค่าเนี่ยค่าที่มันปิดนะ10ค่าบวกกันหาร10ได้เท่าไหร่ แล้วก็ค่อยมาพอตตรงนี้ นะครับเราค่อยมาพอตตรงนี้นั่นเอง นะบวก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 หาร10ได้เท่านี้ นะ ก็มาพอตนะครับ นี่นะครับนี่คือความต่างของ EMA นะครับ EMA กับ SMA นะ คือ EMA เนี่ย formula ในการคำนวณเนี่ยมันจะให้ความสำคัญกับแท่ง ล่าสุด มากกว่านะครับ มันจะมีสูตรคำนวณนะสูตรคำนวณยังไงคุณไป search เอาใน Google นะครับแต่ว่า EMA ถ้าเทียบกับ SMA นะครับมันจะเร็วกว่านั่นเองนะครับมันจะเร็วกว่านั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ หรือบางคนเขาจะเอา EMA เดียวกันกับ SMA เนี่ยค่าเดียวกันเนี่ย มาใส่แล้วถ้ามันตัดกันก็ซื้อก็ขายได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่มีลูกเล่นเยอะนะครับมีลูกเล่นเยอะนะ โอเคนะครับก็จะมาสรุปให้นะ การเลือก ช่วงราคาของเส้น moving average นะ ถ้าคุณอยากเทรดแบบ short term นะครับ short term นี่คือตั้งแต่10ถึง20เป็น short term เทรดระยะสั้นนะระยะสั้นนะครับถ้าระยะกลางๆหน่อยก็50นะครับ ถ้ายาวหน่อยก็100ไม่ใช่100ขึ้นไปนะก็เป็น200ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วแต่นะแล้วแต่นะครับ ว่าคุณจะชอบแบบสั้นแบบกลางแบบยาวนะครับ โอเค อันนี้ก็มาเทียบนะครับ มาเทียบนะ เห็นไหม ถ้าใช้ EMA กับ SMA นะ ก็เนี่ย EMA เหมาะกับ time frame สั้นๆนะ มีการเคลื่อนที่แบบเร็วอะตลาดมันเทรดระยะสั้น ตลาดเคลื่อนที่แบบฟุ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 บเนี่ยนะ แต่ว่า SMA ก็ใช้เทรดระยะยาว ถ้าคุณจะเทรด long term ก็ใช้ SMA ไปนะครับ เพราะว่าอะไรคือมันก็จะลดพวก noise พวก error ออกไปนะครับ แต่ EMA นี่คือมันคำนวณหมดอะนะ มันให้ความสำคัญของแท่งล่าสุดมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้าง moving average นะ บอกอะไรได้บ้าง คือบอกแนวโน้มใช่ไหม บอกแนวโน้ม บอกแนวรับแนวต้าน บอกจุดเข้าซื้อจุดขาย ถูกปะเห็นไหมครับ ถ้าคุณเข้าใจการใช้งานของเขาจริงๆเนี่ย คุณจะใช้งานเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นี้นะครับที่เบอร์นี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้อ่ะนะครับ อยากรู้เพิ่มเติมก็นั่นแหละ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไปทดสอบลองใช้กันดูนะครับ ถ้าคุณเข้าใจเขาแล้วเนี่ยคือแบบมีลูกเล่นเยอะมากนะครับสำหรับ moving average นะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ ส่วน EP 2 จะสอน Indicator ตัวไหนก็ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆ คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนให้นะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ Jack Money Better สวัสดีครับ